ตรงนี้ครับ เป็นท่าเรือไป หลีเป๊ะนะครับ สร้างใหม่เอี่ยมเลย อบต.ปากน้ำอำเภอละงู ไฮโซมากครับท่าเรือใหม่ ลักษณะท่าเรือ เดี๋ยวให้ดูป้ายมีทั้งสปีดโบ๊ทแล้วก็ เรือ หลายๆเจ้านะ สปีดโบ๊ท เช็คอิน เรือก็จะจอดด้านนอก เจอ โบชัวหลีเป๊ะด้วย ปี 2013ดูด้านนอกนิดนึง เขาแบ่งโซนดีนะฮะ ท่าเรือขนส่งก็จะอยู่อีกด้านหนึ่ง ท่าเรือท่องเที่ยวก็จะอยู่อีกด้านหนึ่ง คนละอาคารกัน เป็นบริเวณท่าเรือ วันนี้เราได้สปีดโบ๊ท มีห้องละหมาดห้องน้ำอย่างดีนะครับในท่าเรือ ข้างหน้าแบบนี้เป็นห้องละหมาด โปรแกรมไปลังกาวีเช้ากับเย็นทางคืนมีหมดเล่นเน็ตไม่อั้น เช็คอิน อันดามันเอ็กซ์เพรสเฟอร์รี่ free map หลีเป๊ะอีกแล้ว นี่ได้มีอันหนึ่งครับ free map หลีเป๊ะ อันดามันเอ็กซ์เพรสนะฮะ อันนี้ไปไหนท่าเรือปากบาราไปหลีเป๊ะ ตรงนี้เป็นบริเวณที่จอดรถนะครับของท่าเรือ ไปหลีเป๊ะ ท่าปากบารา รอบๆนี้ก็จะมี บริษัททัวร์เยอะแยะไปหมด แต่ว่าบริเวณที่จอดรถตรงนี้ไม่ใช่แบบค้างคืนนะฮะเขาให้จอดได้ชั่วคราว ถึงไม่เกิน 6 โมงเย็นเท่านั้นนี่เป็นศูนย์บริการนักท่องเที่ยว ถ้าจะจอดแบบค้างคืนก็ต้องไปจอดด้านในนะฮะซึ่งเขามีค่าบริการ อยู่ซึ่งเราเอารถไปจอดด้านในละ ตรงนี้เป็นที่ทำการอุทยานแห่งชาติตะรุเตาด้วย นะครับสร้างใหม่เลยนะครับอาคารศูนย์บริการท่องเที่ยวตรงนี้ เป็น วงเวียนมีรูปปลา ปลาอะไรเนี่ย มีที่จอดรถตรงนี้ ที่ทำการอุทยาน เดินเข้าไปดูด้านในกัน ตรงนี้มีค่าธรรมเนียมผ่านท่าด้วย 20 บาท ท่าเรือของเราอยู่ด้านหลังนะครับ อาคารด้านนู้น แล้วใครจะจอดรถก็ต้องเข้าไปทางนู้นนะด้านในนู่น อันนี้เป็นท่าเรือใหม่นะเพิ่งสร้างเสร็จไม่นาน แล้วเรือของเราก็จะอยู่ฝั่งนี้ครับที่เรา จองไว้ เป็นเรือสปีดโบ๊ท นี่ลำนี้ เดี๋ยวจะนั่งลำนี้ไปหลีเป๊ะ
เพราะตอนแรกพรุ่งนี้จะกลับเลยแต่เขาแนะนำมางานบอกว่าให้ เกาะไข่ไว้วันพรุ่งนี้ค่ะ